ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน source code ที่ผมส่งไปทาง Inbox นะครับ อันดับแรกเลยให้เรา Copy Password เอาไว้ก่อนนะครับ โดยที่ห้ามมีช่องว่างหน้าหลังนะครับ คลิกขวา Copy เอาไว้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ไฟล์ RAR นะ คลิกขวาเลือก Extract ไฟล์ เก็บไว้ที่หน้า Desktop นะครับ จากนั้นก็กดโอเค ให้เราวาง Password ที่เรา Copy ไว้เลยนะครับ ในช่อง Enter Password จากนั้นก็กดโอเคครับ ไฟล์ที่เราแตกออกมาก็ตอนนี้จะอยู่ที่หน้า Desktop แล้วนะครับ ด้านบนก็คือไฟล์ที่เก็บโปรเจกต์ Visual Studio 2022 เนาะ โฟลเดอร์ด้านล่างจะเป็นที่เก็บไฟล์ฐานข้อมูล อันดับแรก เราต้อง generate ฐานข้อมูลก่อนนะ โดยการเปิดตัว SQL Server Management Studio ขึ้นมา แล้วก็ล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการคลิกขวาที่ไฟล์ฐานข้อมูลที่เราดาวน์โหลดเอาไว้แตกไฟล์ไว้หน้าจอเนาะ คลิกขวาเลือก Open with SSMS 8 นะครับ แบบนี้ การ generate ไฟล์นี้นะครับ ถ้าฐานข้อมูลของเรามีอยู่แล้วนะ ซึ่งฐานข้อมูลที่เราจะ generate คือ Northwind EF Core ถ้าชื่อนี้มันมีอยู่แล้วมันจะไปทับนะ ตรงฐานข้อมูลตรงนี้ ซึ่งแน่นอนตอนนี้ของผมมีอยู่แล้วนะครับ Northwind EF Core ผมก็จะไม่กดปุ่มนี้นะ execute แต่ถ้าที่คอมพิวเตอร์ของเรายังไม่มีไฟล์นี้อยู่ก็ไม่เป็นไรนะ สามารถที่จะกด execute ได้เลยนะครับ กดตรงนี้เนาะผมจะไม่กดนะ เมื่อกดเสร็จเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับคลิกขวาที่ฐานข้อมูลนะ database ตรงนี้เลือก refresh แล้ว Northwind EF Core ก็จะมาปรากฏตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อได้ฐานข้อมูลแล้วต่อไปก็ปิดไปเลยนะ เราอาจจะนำฐานข้อมูลเมื่อกี้นะครับ มาแสดงบน Visual Studio เลยนะครับ ก็จะให้เปิดตัวไฟล์นี้ขึ้นมาเลยนะ เนี่ย ตัวโปรเจกต์ Visual Studio 2022 นะครับ เปิดขึ้นมาคลิกขวาเลือก Open with Visual Studio 2022 นะครับ ตรงนี้ก็ไปที่ตรง Server Explorer Window เหมือนเดิมนะ เราจะนำฐานข้อมูล Northwind EF Core มาโชว์ตรงนี้นะครับ Connect to Database ครับ คลิกเลย ผมก็จะใช้ localhost เหมือนเดิมนะ จากนั้นก็เลือกเป็นแบบ Server SQL Server Authentication นะครับ ป้อน SA ตรงช่อง Username แล้วก็ Password ของเราเองนะ แนะนำให้ติ๊กตรง Save My Password ด้วยนะครับ การใช้งานครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ต้องป้อนแล้วเนาะให้เขาจำไว้ จากนั้นก็เลือก ฐานข้อมูลของเรานะครับ Northwind EF Core ที่เราได้รันสคริปต์ไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราป้อน username password ผิดเนี่ยมันจะฟ้อง error ตรงนี้นะครับ test connection ก็ไม่ได้เนาะฟ้อง error เหมือนกัน เมื่อได้แล้วก็จัดการกดโอเคนะครับ ตอนนี้ ฐานข้อมูลของเราก็จะอยู่ตรงนี้แล้วครับเนี่ย ตรง Server Explorer Window นะครับ คลิกขวาเลือก Property ดู สังเกตตรงนี้นะครับเนี่ย connection string ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ที่เราจะนำไปใช้ในการแก้ไขตัวไฟล์ app.config นะครับ ก็ ให้เราทำการเปิดตัว app.config ไฟล์ขึ้นมานะครับ ตรง Solution Explorer ตรงนี้ ให้เราทำการเปลี่ยน ชื่อฐานข้อมูลเป็นอะไรครับ ถ้าตอนนี้มันเป็นอย่างอื่นอยู่ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนตามตัวนี้ฐานข้อมูลที่เราต้องการใช้ Northwind EF Core ตรงนี้นะครับ User password ก็เป็นของเราเองนะ เปลี่ยนให้หมดเลย Data source ตรงนี้ก็เปลี่ยนตามชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ สมมติผมลองเปิดตัว SQL Server ขึ้นมานะ ถ้าเราใช้ localhost แล้วมันไม่ work นะ ก็แนะนำวิธีการ ไปคลิกขวาตรงเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลือก property นะครับ ให้ copy เนี่ยตรงนี้มานะ copy มาวางตรง data source ตรงนี้ วางไปแบบนี้เนาะ จากนั้นก็ save แล้วก็ ทำการ run ได้เลยนะครับตอนนี้ผมจะไม่เปลี่ยนเนาะเพราะว่าผมใช้ localhost work เนาะ don't save นะครับ เมื่อเปลี่ยนแปลงเสร็จนะเราก็สามารถที่จะ start โปรแกรมได้เลยนะ ผมจะลอง start ให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ work แล้วนะ username ที่ใช้นะครับก็จะเป็น admin 1 แล้วก็ตัวที่ 2 จะเป็น admin 2 นะ ตัวที่ 3 จะเป็น admin 3 เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ admin 1 จะใช้ password admin 1234 นะครับ password นะ 1234 โอเค จากนั้นก็กด login ได้เลยครับ ตอนนี้โปรแกรมของเราก็ทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับ ผมจะลอง logout ออกไปแล้วก็ใช้ username อันอื่นเนาะ ผมจะลอง admin 3 บ้าง 3456 นะ password admin เอาตรงนี้พิมพ์เกิน admin 3456 นะครับสำหรับ admin 3 กด login นะครับ สังเกตว่าตรงนี้นะ status ด้านล่างนี่จะแสดงชื่อผู้ใช้งานปัจจุบันอยู่ตรงนี้เนาะ ลอง export to Excel ดูนะครับ ก็ได้ปกติเห็นไหมครับเนี่ย ผมจะเอาไปวางไว้ที่หน้าจอนะ save ก็ work ปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งาน source code นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือต้องเปลี่ยน connection string นะ ให้ตรงกันกับฐานข้อมูลของเรา ชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเรานะ ฐานข้อมูลของเรา แล้วก็ข้อมูลการล็อกอิน username password ต้องตรงกันหมดนะ ถึงจะสามารถ run source code นี้ได้นะครับ โอเคครับในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลคเชอร์หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ